ญี่ปุ่นเป็นโอกาสยกให้หัวเสาแล้วก็ขุดกลับมาได้ค่ะบัลแกเรีย ต้องแก้ไข3เมตรยาวหลังมาอีกครั้งหนึ่งให้3เมตรเหมือนกันโอ้โหแล้วก็ลูกนี้ โอ้โหทิศทางตีน้ำหนักดีมากนะคะ
โถมมาจากกลางเลยค่ะ3 เมตรกลางนะคะด้านหลังค่ะ รับบอลดีมากค่ะแล้วก็เล่นวิ่งเข้าไปเล่นด้านในนะคะหมายเลข10ค่ะอาริสะอิโนอุ ต้อง under โค้งหัวเสาแล้วก็ตีทัชแต่ว่าญี่ปุ่นเก็บมาได้ วายมามุมตรงโอ้โห
นี่ค่ะบล็อกสูงนะคะแต่ว่าสามารถที่จะตี pass block ออกไปได้ค่ะดูจังหวะค่ะ ลูกนี้ยกให้บีหลังตีซ้ายยังทัช ลูกนี้ลองได้ ยกหัวเสาตีหัวเสาลูกนี้ เรียบร้อยค่ะตีทัชสูงสูงไปเนี่ยแต่บัลแกเรียไล่ไม่ทันค่ะลูกนี้ รับได้ค่ะลูกนี้ไว้หลัง ยังเหนียวค่ะบัลแกเรีย ยกให้บีหลังแล้วก็ ยังชนได้ค่ะญี่ปุ่น หัวเสาค่ะหยอดตรงกลางแล้วก็ได้อีกแล้วนะคะโอ้จังหวะการหยอดของ น่าจะเป็นอิโนอุเอะนะคะเนี่ยค่ะ บอลแรกโอ้โหเข้าอ่ะลูกนี้วายแล้วก็เป็นแต้มค่ะโอ้จังหวะแบบนี้บอลแรกนี่รับยากแล้วนะคะแต่สามารถที่จะเซตต่อบอล
สวยค่ะ
บัลแกเรียเสิร์ฟมาลูกนี้ญี่ปุ่นต้องแก้ไขบอลชิด หยอดไปก่อนนะคะลูกนี้ให้3เมตรหลัง ยังรับไปได้ญี่ปุ่น หัวเสา อีกแล้วนะคะอิโนอุเอะ โอ้ต้องชมการหยอดของอิโนอุเอะนะคะวันนี้